สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ หลายๆคนที่เป็นหัวหน้านะหรืออาจจะมีตำแหน่งเป็น Supervisor Manager Director อะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นตำแหน่งที่จะต้องดูแลลูกน้องเนี่ยนะครับ มีคำถามมากมายจากกลุ่มคนเหล่านี้ว่าจะทำยังไงที่จะให้ลูกน้องเชื่อถือไว้วางใจ จะทำยังไงกันดี ปัจจุบันนี้ท่านเองได้รับความเชื่อถือได้รับความไว้วางใจจากลูกน้องของท่านมากน้อยแค่ไหน ผมมองว่าในยุคนี้เรื่องของ trust เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการใช้ชีวิตร่วมกัน การทำธุรกิจร่วมกัน จะมีบางคนที่อยากจะทำงานกับองค์กรที่ผู้นำน่าเชื่อถือถูกไหมฮะ แต่ถ้าตรงกันข้ามผู้นำองค์กรนี้ดูไม่น่าเชื่อถือเลย มันก็จะกลายเป็นว่าไม่มีพนักงานคนไหนอยากที่จะเข้ามาทำงานด้วย เพราะว่าเขาไม่แน่ใจไม่ไว้วางใจนั่นเอง การเป็นหัวหน้าก็เช่นกันนะครับ เราจะเป็นผู้นำในทีม เราจะสามารถนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้หรือไม่นั้น มันอยู่ที่ trust ระหว่างกันด้วยเยอะทีเดียวนะครับ คือถ้าเมื่อไหร่ที่พนักงาน trust หรือว่าไว้วางใจเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าเนี่ย การฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในการทำงานเนี่ย อันนี้ไม่ยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ ลูกน้องไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อถือในตัวหัวหน้าแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าแม้ว่าวันนั้นงานวันนั้นหรือช่วงนั้นจะไม่มีปัญหาอะไร มันก็จะต้องมีปัญหาบางอย่างขึ้นมาแน่นอน มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วจะทำยังไงดีถ้าเราอยากได้รับความเชื่อถือไว้วางใจจากลูกน้อง ก็มีเคล็ดลับง่ายๆมาลองปฏิบัติดูนะครับ 1 ก็คือฟังให้มากกว่าพูด อันนี้สำคัญนะครับ คนอื่นเนี่ยชอบให้เราเป็นคนฟังมากกว่าที่จะฟังเราโม้นะฮะ คนที่เป็นลูกน้องก็เช่นกัน เขาอยากจะให้หัวหน้าเนี่ยรับฟังเขา เวลาเขามีปัญหา เวลาเขาอยากจะนำเสนองาน เวลาเขามีไอเดียดีๆ เขาก็อยากให้หัวหน้ารับรู้รับฟัง แล้วก็เปิดใจกว้าง รับสิ่งเหล่านั้นด้วยความเต็มใจ แม้ว่าบางอย่างอาจจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนา อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องทำต่อ แต่ไม่ใช่พูดไปปุ๊บก็ไปเบรกเขา ยังพูดไม่ทันจบก็ขวางขึ้นมาแล้วก็บอกว่าผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว แบบนี้มันจะทำลาย trust ทันที ดังนั้นอย่าลืมนะฮะ ฟังให้มากกว่าพูด 2 ให้มั่นใจว่าเราเข้าใจลูกน้องเราจริงๆ คืออย่าแค่เพียงพูดว่า อ๋อ ผมเข้าใจแล้วล่ะ ผมเข้าใจแล้วล่ะ เคยเจอใช่ไหมฮะ หัวหน้าหรือผู้นำที่ชอบพูดคำนี้ ผมเข้าใจคุณแล้วล่ะที่คุณพูด ผมเข้าใจที่คุณพูดแล้วล่ะ ไม่ต้องพูดไปมากกว่านี้ละ ไอ้เนี่ยคำพูดแบบเนี้ยครับที่คำถามก็คือเราเข้าใจเขาจริงๆหรือเปล่า หรือเราแค่เพียงพูดตัดบท ซึ่งบางครั้งลูกน้องก็เถียงกลับนะ อันไหนนายลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าที่นายเข้าใจเนี่ยเข้าใจว่ายังไง บางครั้งถ้าคนเป็นหัวหน้าไม่เข้าใจนี่ก็ หน้าแตกได้เหมือนกันนะฮะในช่วงจังหวะแบบนั้น ดังนั้นถ้าเขากำลังพูดอยู่ฟัง แล้วก็เวลาฟังก็อย่าฟังแบบทะลุหูซ้ายไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแบบนั้น ให้ฟังแล้วจับใจความและมั่นใจว่าเราเข้าใจลูกน้องเราจริงๆ แบบนี้มันจะเสริมสร้าง trust ในตัวเรามากขึ้นได้ในสายตาของลูกน้องนะครับ นี่คือสิ่งที่2นะฮะ สิ่งที่3คืออย่านินทาครับ หัวหน้าหรือผู้นำที่ดีที่เขาได้รับความไว้วางใจได้รับความเชื่อถือจากลูกน้องเนี่ย สังเกตสิฮะ เขาจะไม่ใช่คนขี้นินทา เขาจะพูดแต่สิ่งดีๆ หรือเวลาถ้าจะต้องพูดถึงอีกคนหนึ่ง เขาจะเรียกอีกคนหนึ่งมารับฟังด้วย คือเขาจะไม่ค่อยชอบพูดลับหลังคนอื่น เวลามีลูกน้องมานินทาเพื่อนร่วมงานให้หัวหน้าฟัง หัวหน้าที่ดีก็มักจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรียกเขามาคุยด้วยกันเลยดีกว่า พูดแบบนี้มันไม่แฟร์กับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาไม่อยู่ด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้ลูกน้องเห็นเลยนะครับว่าโอ้ นายเขาไม่เล่นด้วยนะ นายเขาแฟร์นะ เวลาถ้าเราเจอแบบนี้ก็มั่นใจได้ว่านายก็คงจะ treat เราแบบนี้เหมือนกันเนี่ยฮะเป็นลักษณะของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับลูกน้องของเราได้ ดังนั้นถ้าท่าน ต้องเบรกตัวเองนิดนึงฮะถ้าท่านเป็นคนชอบพูดชอบนินทาก็ขอให้ลดลงหรือว่าหยุดไปจะดีที่สุดในการที่จะเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำที่ดีนั่นเองนะครับ ตัวถัดไปคือไม่ปฏิบัติแบบ2มาตรฐาน ในที่นี้ก็คือลูกน้อง ที่เราชอบอะครับ เราก็จะปฏิบัติกับเขาแบบนึง ส่วนลูกน้องที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าเท่าไหร่ เราก็จะปฏิบัติกับเขาอีกแบบหนึ่ง เวลาเขาพูดอะไรทำอะไร เราก็มักจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีก็ตามนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าลำเอียงเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะสร้างความเชื่อมั่น สร้าง trust ให้ลูกน้อง เราก็ต้องลดความลำเอียงลงให้ได้มากที่สุด ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยมาตรฐานเดียวกัน นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออย่าโกหก อันนี้สำคัญมากนะครับ นายเนี่ยเวลาทำงานกับลูกน้อง เราไม่ควรที่จะรับปากไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะ หรือไม่ก็โกหกลูกน้องว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรตรงนี้ไม่มีปัญหา แต่จริงๆปัญหาเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ สุดท้ายถ้าพนักงานมารู้ว่านายโกหกเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือตัวทำลาย trust ที่แรงที่สุดแล้วนะครับ คือบางครั้งเราอาจจะพูดโดยไม่คิดนะครับ แต่ไอ้ความที่เราไม่คิดแล้วก็คิดง่ายๆว่าเดี๋ยวก็คงผ่านไปเนี่ย คำพูดโกหกพวกนี้มันไปทำลาย trust ที่สร้างกันมายาวนานได้ทันทีนะครับ แม้บางคนอาจจะรู้สึกว่าไว้เนื้อเชื่อใจนายเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่แค่คำโกหกเพียงครั้งเดียว trust ที่มีมาต่อกันทั้งหมดพังหมดเลยนะฮะ อันนี้ต้องระวังนะครับ นี่คืออุปนิสัยอย่างน้อยๆก็ 5 นิสัยนี่แหละฮะ ที่ถ้าสมมุติว่าท่านเองต้องการที่จะสร้าง trust ให้เกิดขึ้นในตัวลูกน้อง ก็ลองเอาไปปรับเอาไปปฏิบัติดูกับตัวเองดูแล้วกันนะครับ เชื่อเลยนะครับว่าถ้าท่านมีครบ 5 ตัวเนี่ย ยังไง ลูกน้องก็ trust ท่านแน่นอน ไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวท่านแน่นอน ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ